มาซาร์น่ตุลน์นี่มีการณ์ทางโลกของเราดูแคชเมียร์ปลายดินแดนในฝันสุดขอบฟ้าคือชีวิตที่เต็มไปด้วยกระบวนการการอยสระที่เราจะรู้สึกวิญญาณของเราอย่างแท้จริงวิญญาณที่ซ่อนไว้อยู่ในเลือดเนื้อในดวงวิญญาณของเรามันคือความรู้สึกที่ทำให้ผมได้ค้นพบ ความหมายของการใช้ชีว no yeah! yeah! ิตบนโลกนี้อย่างรวดยา็วเบลามเฮ้ฮิปปี้บูเร่ย่ายูเอร์เบบี้ทิฟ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 เบบี้แคชเชียร์ฮิบาลัยความทรงจำที่เรารู้สึกได้จากการเดินทางของฟ้าการเพิพบหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ให้เราค้นพบศักยภาพที่รับที่มีอยู่ในตัวเราเองโฟตุโฟตุ